คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาคุยถึงเรื่องราวลึกลับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับสิ่งที่เราได้ได้ยินไปเมื่อเทปก่อนๆในเรื่องของชื่อชื่อหนึ่งที่หลายคนฟังแล้วอาจจะสงสัย นั่นก็คือเมืองบังบดลับแลมีจริงไหม
ครับ
และเป็นเมืองแบบไหน ลับแลกับบางบทเกี่ยวอะไรกันยังไง เดี๋ยวคุณต้าเคยได้ยินคำสองคำนี้ไหมครับ
สารภาพว่าไม่คุ้นไม่ค่อยได้ยิน
แต่ลับแลเคยได้ยินแน่นอน
แอบถ้ามองแวบแรกนึกว่าอะไรอ่ะอยู่ชายแดนภาคใต้อะไรเงี้ย
ลับลับแล
บังบังอะไรเงี้ยที่จะต้องมีเหมือนพวกแบบ
เอาบางบท อ๋อเป็นเหมือน
นักเลงหรืออะไรสักอย่าง
เหมือนเป็นชื่อ
หลบคดีอะไรเงี้ย
อ๋อก็มีมีคำแบบนั้นหรือว่าลับแลก็อาจจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่เหมือนมีสิ่งมหัศจรรย์
ครับ ครับ
พันลึกเยอะเหมือนกันเท่าที่ฟังมา
แต่ถ้าลับแลคุณครับ
อือหือแต่บางบทลับแลคืออะไรครับอาจารย์เราทิศครับผม
ครับก็จริงๆสองคำนี้คืออันเดียวกันแหละ คือเป็นการกล่าวถึงผู้คนหรือเมืองที่มันถ้าลับแลก็คืออยู่แบบลับแลคืออยู่ในที่ลับที่แลไม่เห็นคือแบบมองไม่เห็นโดยทั่วไปบางบทก็คือเป็นเหมือนเมืองที่ถูกบังเอาไว้
อืม ครับ เหมือนบทบางคำเดียวกันโอเค
บทบังอ่ามันคือคำเดียวกันลับแลกับบางบทคือแล้วแต่แล้วแต่ที่ที่เขาจะเรียกกัน
ครับ
ซึ่งซึ่งสาเหตุหนึ่งที่เอามาเล่าเพราะว่าช่วงที่ผมไปหาพระทางสายอีสานมาช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปวัดไหนพูดเรื่องบังบดลับแลเกือบทุกวัดเลย
อืม อืม
จนผมว่าเอ๊ะทำไมความเชื่อตรงนี้มันเยอะจังเลยก็เลยแบบพยายามไปค้นหาข้อมูลมาแล้วก็ถามถามหลวงปู่หลวงพ่อมาเล่าให้ฟังว่ามันมีจริงไหมเพราะว่าก็น่าจะเป็นหัวข้อหนึ่งที่หลายคนสงสัย
ครับ ครับผม
นะก็คือจริงๆพวกเมืองบังบดลับแลเนี่ยก็ต้องบอกว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่เทวดานะคือเป็นมนุษย์เหมือนเราเลยคือมีร่างกายมีเลือดเนื้อแต่ว่าเขาอยู่เหมือนในมิติที่ละเอียดกว่าเราไปนิดนึง
อืม
คือถ้าเกิดเทียบเป็นชั้น มนุษย์ แล้วเทวดาอย่างเงี้ยลับแลจะอยู่กลางระหว่างสองคือเป็นกึ่งทิพย์
กึ่งกลาง
ก็คือเขาไม่ได้หยาบระดับเดียวกับมนุษย์แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้แบบไม่มีร่างกายเหมือนเทวดาไปเลย
อือฮึ
คือเขายังมีร่างกายอยู่แต่เขาละเอียดกว่าซึ่งสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยครูบาอาจารย์บางองค์ก็เคยเล่าว่าคนพวกนี้เมื่อก่อนคือมนุษย์อย่างเรานี่แหละ
อือฮึ
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นมนุษย์ที่อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติธรรมทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอเขาปฏิบัติธรรมควบคุมอยู่อย่างนั้นทั้งหมู่บ้านเป็นเวลานานเนี่ยด้วยพลังงานของการปฏิบัติที่ละเอียดเนี่ยมันทำให้ภพของเขาเนี่ยมันละเอียดขึ้นจนแยกออกจากโลกทั่วๆไป
อืม
เหมือนมันถูกซ้อนเข้าไปอีกมิติหนึ่งเพราะว่ามันมีการปฏิบัติหรือว่า
ครับ
หมายความว่าเขาเสียชีวิตตายไปแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่เสียชีวิต
อุ้ยอย่างนี้
คือเขาเป็นคนเลยแต่ว่ามิติของเขาละเอียดขึ้นด้วยการปฏิบัติด้วยการอยู่ในความดีความงามนานจนมันเหมือนแยกแยกโซนของพลังงานออกไป
ครับ ครับ เอาเรื่องนี้ไม่ถูกแจ้งแบบคนหายอะไรสมมุติว่าค่อยๆละเอียดแล้วหายไป
อืม
แต่สมัยที่มันหายไปมันยังไม่มีการทำทะเบียนอะไรไง
ซ้อนมิติฮะ
อืมนั่นคือยุคในอดีต
แล้วมันต้องไปทั้งหมู่บ้านนั้นหรือแปลว่าเขาอาจจะอยู่คนละหมู่บ้านแล้วค่อยๆพอ
มาก
ค่อยๆละเอียดขึ้นแล้วก็ไปรวมกันอยู่ในจุด
มันก็อาจจะไปรวมก็ได้หรือแยกกันเพราะว่าพวกนี้คือถามหลวงปู่หลวงพ่อหลายที่ท่านบอกมีทั่วประเทศและมีทั่วโลกด้วยไม่ใช่มีทั่วประเทศ
มิติ
อืม
อย่างตำนานพวกนี้ที่ในต่างประเทศที่เราอาจจะเคยได้ยินอย่างอะไรอะอูราชิมาทาโร่ที่ไปลงไปในน้ำไปกับเต่าที่ไปเจอเมืองอะไรพวกนี้แล้วขึ้นมาแล้วก็
ครับ
อืม
แก่ก็คือพวกนี้ด้วยความที่ว่าเป็นภพที่ละเอียดกว่าเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เดินในนั้นเนี่ยมันจะนานกว่าเรา แต่ก็ไม่ได้นานถึงขั้นเทวดาเพราะอย่างเทวดาชั้นแรกที่เคยเล่าให้ฟังอย่างชั้นจาตุมเนี่ยหนึ่งวันของเขาเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์แต่พวกนี้ก็อาจจะไม่ถึงระดับนั้น
อืม ครับ
เพราะว่าวันนั้นที่ผมไปอีสานก็ไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่จิตหลวงปู่จิตวัดทุ่งแสงตะวันท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเคยมีครั้งหนึ่งที่ท่านธุดงค์เข้าไปในในป่าเห็นท่านพูดเหมือนแถวตาพระยาแถวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าก็ไปเจอคน ไปเจอคนแล้วเขาก็ชวนไปไปนั่งคุยที่ศาลา
อืม
ท่านก็บอกท่านก็เดินตามเข้าไปไม่มีอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรมากเป็นช่วงช่วงเพิ่งเข้าพรรษา
ครับ
พอคุยท่านบอกว่าคุยได้แป๊บเดียวท่านรู้สึกเหมือนมีลมออกพรรษาคนสมัยก่อนเขาจะรู้เรื่องลมว่าลมเย็นลมหนาวมาแล้วอะไรเงี้ยท่านก็เอ๊ะ มันมาได้ยังไงในเมื่อเพิ่งเข้าพรรษา
ครับ
ไอ้คนที่นั่งคุยอยู่ตรงนั้นน่ะก็บอกว่า ออกพรรษาแล้วท่าน ท่านก็งงแล้วบอกเดี๋ยวผมจะพาออกไป แล้วเขาก็พาเดินเดินพอเดินออกมาปุ๊บปรากฏว่าพอเดินมาท่านบอกมันเหมือนเป็นคลองเล็กๆคือผมคาดว่าตรงนั้นคือประตูมิติที่แบบมันเหมือนเป็นคลองเล็กๆที่ข้างอย่างมันดูแบบแปลกๆอ่ะแล้วพอเดินออกมาจากตรงนั้นปุ๊บปรากฏว่าท่านมาโผล่ที่บุรีรัมย์
อืม ครับ อืม
ซึ่งมันคนละจังหวัดกันเลยอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอหันไปหาเขาหายไปแล้ว
อืม
เส้นทางที่ไปอะไรที่เมื่อกี้ที่เดินมาไม่มีเลย
ครับ
ก็แปลว่าแล้วพอท่านออกมาดูปรากฏว่ามันผ่านไปสามเดือนแล้วทั้งนั้นที่ท่านเพิ่งนั่งคุยไม่ถึงครึ่งวัน
อืม
ท่านก็ไม่ได้ฉันไม่ได้อะไรท่านถามท่านว่าหิวไหมท่านบอกไม่ได้หิวไม่อะไรเหมือนรู้สึกว่ามันผ่านไปครึ่งวันแต่ออกมาคือผ่านไปสามเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็
โอ้ถ้าอย่างนี้แปลว่าถ้าในทางกลับกันพระธุพระธุดงค์อาจจะไปเจอ นายพรานอาจจะไม่เจอทั้งทั้งที่อาจจะเดินผ่านในเส้นทางเดียวกัน
คือเหมือนกับว่าแล้วแต่เขาจะเปิดหรือเปล่า
เพราะว่านายพรานก็กะไปยิงสัตว์ไงฮะใช่ไหมฮะเพราะศีลก็อาจจะลดลงไป
อืม อืม
เพราะคนส่วนนี้เราอย่าลืมว่าพื้นฐานที่เขาพบละเอียดกว่าเราเพราะเขาชอบทำบุญเพราะฉะนั้นถ้าแบบเป็นคนเข้าไปล่าสัตว์ไปอะไรก็โอกาสจะเจอก็อาจจะยากหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นพระอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีเขาก็พาเข้าไปอย่างที่เรา
อ๋อ ครับ
เล่าเรื่องหลวงปู่สิงโตคราวที่แล้วที่หลวงปู่สิงโตไปเจอที่อัตตปือที่ลาว
ครับ
ก็คือเข้าไปแล้วท่านก็ได้ตำราใบลานวิชาของพระมหากัสสปะมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าถามว่าทำไมตำราเก่าแก่อยู่ในนั้นอย่าลืมว่าคนในเมืองบังบดลับแลอายุเขายาวกว่าเราเยอะเพราะ
อืม ครับ
เวลาเขานานกว่าเพราะฉะนั้นช่วงเวลา สองพัน กว่าปีตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธกาลสำหรับเขาก็อาจจะไม่ได้นานมากนัก
อืม
แล้วก็ระดับพระมหากัสสปะหรือพระที่เก่งๆก็คงจะรู้จักโซนของพวกนี้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเขาก็อาจจะไปฝากตำราฝากอะไรไว้เพื่อให้คง
อืม
เหมือนถ้าดูในภาพยนตร์จินตนาการคล้ายๆอยู่ดีๆพอเราทำ
วิชาไว้
mission อะไร แล้วก็ประตูปิ้งเปิดมาพรึง
อืม ไปอีกมิติหนึ่ง
แล้ว แล้วเราก็ค่อยเดินไปหาแสงสว่างแต่ว่าผมก็ยังสนใจอันนี้ฮะเรื่องว่าคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยตกลงเนี่ยเขาเสียชีวิตก่อนแล้วเขาไปอยู่ในนั้น
อืม
หรือว่าเขามีชีวิตแล้วค่อยๆกลายเป็นอยู่ในนั้น
คือมันเป็นการสืบทอดอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ก็คือเริ่มเริ่ม ต้องบอกว่าเขาไม่ได้เสียชีวิตแล้วค่อยเข้าไปอยู่ในนั้นเพราะในนั้นไม่ใช่เทวดา
เหมือนแบบไม่ใช่เทวดา
เขาคือมนุษย์
แบบ
เพียงแต่ว่ามันมันละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นคือเหมือนเขาเมืองเขาค่อยๆ
อ๋อมนุษย์ ครับ
เปลี่ยนสภาพมิติเป็นแบบนั้นไปแล้วพอรุ่นลูกรุ่นหลานเกิดในนั้นปุ๊บเขาก็เป็นแบบนั้นเต็มตัวไปเลย
โอ้โหอย่างนี้ใครเกิดในนั้นนี่ก็โชคดีไปเลย
ก็ถือว่าสบายแต่ว่าเราอย่าลืมว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเทวดาหรือพวกกึ่งทิพย์พวกนี้เขาปฏิบัติได้ยากกว่าพวกเราเพราะเขาไม่ค่อยเห็นทุกข์
ครับ
เขาก็จะสบายเหมือนเสวยบุญนะเพราะฉะนั้นก็การพิจารณาทุกข์พิจารณาอะไรก็อาจจะยากเพราะฉะนั้นผมก็ยังถามวันนั้นผมยังคุยกับหลวงพ่อบัวลอยว่าแล้วแบบนี้ทำไมเขาชอบออกมาทำบุญใส่บาตรล่ะในนั้นเขาไม่มีพระหรือหลวงพ่อท่านก็บอกว่ามีในนั้นเขาก็มีพระมีการบวชพระมีอะไรรู้จักพระศาสนาแต่ว่าด้วยความที่พวกนี้เขาชอบทำบุญ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็อยากออกมาเที่ยวเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วพอเขาชอบทำบุญเขาไปเจอพระธุดงค์หลงทางอยู่ไปเจออะไรเขาก็พาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในทางกลับกันก็คือเขาจากคนในนั้นน่ะ ก็หลงทางมา
แล้วก็มาเจอตรงนี้
เชื่อมกับในโลกแล้วเริ่มใจแตก
อืม
แล้วหลุด ตกตกเขาเรียกว่าตกขอบตกขอบโลกของเขาเพราะว่ามีเริ่มมีกรรม
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
เริ่มไปฆ่าสัตว์เริ่มอะไรมันมีเขาก็หล่นเกณฑ์ไปไหม
ก็มีนะเพราะว่าตามตำนานบางเรื่องก็มีที่แบบว่า ออกมาจากเมืองนาคเมืองทิพย์แล้วมามีลูกมีเมียกับมนุษย์แล้วก็มาอยู่ในโลกอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนหลงเข้าไปในเมืองนั้นมากกว่าเพราะคนพวกนั้นเหมือนเขาอยู่กับความดีอยู่แล้วก็ไม่ค่อยหลงมาอยู่ทางนี้เท่าไหร่ถ้าไม่ได้มีเหตุเกี่ยวพันกันจริงๆ
ครับ อืม แล้วทำไมถึงไม่ไม่อยู่ในนั้นไปเลยเพราะว่าสบายแล้วฮะ
คือเขาเขาอยู่ในนั้นแหละอย่างที่บอกคือเขาออกมาเที่ยวเหมือนเราก็อยู่ในนั้นตั้งนานก็อยากไปเที่ยวดูว่าโลกมันเป็นยังไงพอออกมาแล้วบังเอิญมาเจอคนเจอพระอย่างเงี้ยก็พาเขาไป
แล้วมันมีไหมครับแบบไปสมมุติว่าพระธุดงค์ไปแล้วก็ก็อยู่ที่นั่นไปเลย
มี มีเพราะว่าบางทีก็มีเรื่องเล่าว่าแบบ มีหลวงปู่หลวงพ่อเข้าไปในเมืองนาคอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็ไปเจอพระอยู่ที่นั่นก็คุยกับท่านก็บอกว่าไม่ออกแล้วมาอยู่
ครับ อืม
อืม
ขอปฏิบัติในนี้สบายกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะฉะนั้นก็จะมีบางองค์อยู่ยาวไปเลยก็มีบางองค์ออกมาก็มี
จากเรื่องเล่าเนี่ยที่ผมมักจะจำได้มักจะอยู่ในแถวแม่ฮ่องสอนอะไรเมืองลับแลอะไรอันนี้คิดคิดไปเองนะฮะที่อยู่ทางภูเขาทางอะไรแบบเนี้ยแล้วเท่าที่ฟังจากคราวที่แล้วก็คืออยู่แถวทางเชื่อมลาว จะอยู่ในที่แบบมีเขาเขาไงก็ไม่รู้
ส่วนมากจะเป็นป่าเป็นเขา
เกี่ยวไหมฮะไม่เกี่ยวใช่ไหม
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าคือด้วยความที่ป่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเราไม่ได้สำรวจพื้นที่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ของพวกนี้มันจะเข้าไปอยู่เพราะเขาไม่ค่อยอยากยุ่งกับคนน่ะเขาก็จะอยู่ได้ง่ายกว่าแต่ว่าเคยคุยกับหลวงพ่อบัวลอยเหมือนกันหลวงพ่อบัวลอยท่านอยู่ที่
อือฮึ
สิงห์บุรีซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเมือง
ครับ
ท่านก็บอกว่า มันมีไปทั่ว เพราะว่าหลังวัดท่านก็บอกว่าก็เคยมี ตรงนั้นมันก็เจริญนะไม่มีอะไรเลยท่านก็บอกหลังวัดนั้นเคยมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแล้วก็จะมีปลาตัวเบิ่มๆใหญ่ๆมากโผล่ออกมาจากไหนก็ไม่รู้อยู่ตลอด
อืม
ถ้าใครไปจับกินเข้าก็แบบว่าท้องเสียป่วยกันทั้งหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็เคยมีเรื่องเล่าที่ท่านเคยได้ยินมาแล้วท่านเล่าให้ฟังว่าเป็นเหมือนชาวนาแถวแถวชัยนาท
ครับ
ก็เป็นพื้นที่แบบทุ่งนาธรรมดาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าอยู่ดีๆคนเนี้ย หายตัวไปจากหมู่บ้าน
อืม
คนก็นึกว่าแบบคงไปเดินตกหลุมตกท่อหรือโดนงูกัดตายหาไม่เจอก็ทำพิธีศพอะไรเรียบร้อยปรากฏว่าสัก เจ็ดแปด วันกลับมาบอกว่าเข้าไปเที่ยวมาทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
ปรากฏว่าเขาก็พาเดินไปที่เดิมก็คือทุ่งนาธรรมดา
อืม
เขาหาทางเข้าไปไม่เจออีก
อืม
ก็คือเหมือนพูดง่ายๆคือถ้าพวกข้างในเขาไม่เปิดเราเราเข้าไปไม่ได้
ซึ่งบางทีมันอาจจะไปเปิดตรงไหนก็ได้แล้วแต่ที่แบบเขาอยากจะเปิด
ครับ
เปิดเป็นประตู
ประตูมิติ
เปิดนี่เปิดหมายความว่า
มิติ
มันเชื่อมโยงกับคนกับเราไหมฮะเช่นอาจารย์รอบทิศไปเนี่ยเขาเปิดให้เนี่ยเขาไม่ได้แบบอยู่ดีเขาลืมแล้วประตูเปิดปึ้งแล้วเราเผลอไปเข้าเขาต้องเล็งไว้ว่าอยากจะให้เราเข้ามา
ส่วนใหญ่จะต้องเล็งแล้วเขาเป็นคนเปิดคือต้องเป็นคนในเมืองเท่านั้นที่จะรู้วิธีเข้าวิธีออก
ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆแบบหลงหลงไปเดินไป
ถามว่าหลงไหมจริงๆตามตำนานบางคนก็มีนะที่แบบว่าหลงเข้าไปแล้วไปเจอเมืองพวกเมืองอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันอาจจะเป็นจังหวะว่าไอ้คนตรงนั้นน่ะเขาออกมากำลังเข้าไปพอดีแล้วนี่ดันหลงไปจังหวะนั้นพอดีมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันนะถึงได้เข้าไปอะไรอย่าง
หลง เออครับ ครับ ส่วนใหญ่การเข้าไปเนี่ยเราจะได้รับอะไรกลับมาที่คนส่วนใหญ่ที่เข้าไปมันมันมีข้อดียังไงจากการอยู่ในนั้นนะฮะ
ส่วนใหญ่ คือในนั้นเนี่ยด้วยความที่มันเป็นภพละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นสภาพธาตุสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่างจะดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นอย่างที่เราชอบเรียกว่าหลวงปู่ในดงครูบาอาจารย์ในดงหลวงปู่โลกอุดรพวกนี้จะอยู่ในนี้
ครับ
เพราะว่าเป็นที่ที่ท่านสามารถที่จะเข้าไปเพื่อรักษาอายุให้ยืนยาวได้เป็นพันๆปีเพื่อจะดูแลพระศาสนาท่านก็จะอยู่ในนี้เพราะคนจะไม่มาวุ่นวายกับท่านด้วย
อืม
แล้วก็ในนั้นเนี่ยด้วยความที่อากาศอะไรธาตุมันดีเพราะฉะนั้นท่านอยู่ในนั้นแค่ท่านใช้ในการ
อืม
การดูดกลืนธาตุตามธรรมชาติในปลาในอะไรต่างๆท่านก็สามารถคงสภาพร่างกายได้ หรืออย่างเวลาที่เล่ากันบ่อยๆก็คือในนั้นเนี่ยด้วยความที่ธาตุมันดีเพราะฉะนั้นอาหารก็จะดีอย่างข้าวเขาจะมีเขาเขามักจะเล่าว่าข้าวจะเป็นสีเหลือง
ครับ
แล้วก็หอมเวลาที่เขามาเจอพระแล้วใส่ในบาตรก็จะใส่แค่ทัพพีเดียวอะแต่กินทัพพีเดียวอิ่มทั้งวันเลยคือมันเหมือนก็มันมันฟูด้วยคุณค่าทางอาหารสูงกว่าปกติอะไรประมาณนี้
แล้วมันมีความย้อนยุคไหมครับ
โดยส่วนใหญ่ก็มักจะย้อนเพราะว่ามันเป็นเมืองที่เปลี่ยนไปตั้งแต่สมัยนั้นแล้วด้วยความที่เขาเจริญทางศีลธรรมเพราะฉะนั้นเขาก็คงไม่ค่อยสนใจเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นศาลามีชุดไทยเป็นอะไรแบบโบราณโบราณอะไร
ไปอะ
อืม
ประมาณนี้
เขาก็สมมุติเราไปเราอาจจะนึกว่าเป็นเมืองที่แบบเขาก็เป็นอยู่ในชุมชนชาวบ้านลึกๆในป่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ชาวบ้านธรรมดา แล้วก็มักจะมีวิชาอะไรพิเศษเพราะมันเป็นเมืองกึ่งทิพย์อ่ะเพราะฉะนั้นคือไอ้พวกบังบดลับแลเนี่ยมันคือรวมทั้งหมดเลยนะพวกเมืองนาคเมืองอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเดียวกันหรือป่าหิมพานต์ก็เป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นพื้นที่พิเศษที่มีมิติที่ละเอียดกว่า
อืม อืม ครับ
อืม
แต่เขายังไม่ใช่เทวดาอย่างพญานาคเขาก็ไม่ใช่เทวดาเขาก็ยังกึ่งทิพย์แต่เขาอยู่ในบริเวณพิเศษกว่า
อืม
แล้วเขามีเกิดแก่เจ็บตายไหมฮะ
อะไรประมาณนี้ ปกติเลยเหมือนเราเลยเพียงแต่ว่ามันจะยาวขึ้นเพราะว่าสภาพแวดล้อมของเขาต่างๆ
อ๋อ
อืม
มันดีขึ้น
แต่ว่าจิตใจมนุษย์ในนั้นก็จะดีกว่า
อาจจะด้วยว่าสังคมมันมันแคบเพราะฉะนั้นมันแล้วคนเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยต้นทางคือศีลธรรมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีคนพิลึกเพี้ยน
ครับ ครับ
ถามว่ามีไหมก็คงมีบ้างแต่มันคงยากกว่าพวกเราที่แบบเจอสื่อเจออะไรให้มันเพี้ยนได้ง่าย
แต่ในนั้นเขาจะไม่ได้มีแบบพลังวิเศษอะไรเฉพาะใช่ไหมฮะ
ก็ คงต้องฝึกแต่ว่ามัน
ที่เหมือนในหนังก็จะมีแบบคนออกมาจากหมู่บ้านนี้แล้วก็เฮ้ยถ้าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีสายฟ้าอยู่ตรงหน้าผากอะไรเงี้ย
เขาก็น่าจะมีบ้างด้วยความที่มันเป็นเมืองที่คนชอบปฏิบัติธรรมเพราะคนปฏิบัติก็อาจจะรู้เห็นอะไรบ้างหรืออย่างน้อยที่สุดพลังพิเศษของเขาคือเขาเดินเข้าออกมิติของเขาได้โดยที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วจริงๆสมัยก่อนพวกนี้เชื่อมโยงกับเรามากเพราะว่ามันจะมีหลายที่ที่มีเรื่องเล่าคือบางวัดเวลาจะมีงานวัดเนี่ยไม่มีชามไม่มีช้อนเนี่ยเขาจะไปยืมกับพวกเนี้ย ก็คือจะไปตามหน้าถ้ำหน้าอะไรที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเมืองบังบดพอไปถึงเวลาหน้านิเทศกาลจะมีของพวกนี้มาวางอยู่
อืม
เราก็ไปยืมมาจัดงานเสร็จก็ล้างแล้วไปวางคืนแล้วมันก็จะหายไป
อืม
แต่เขาบอกว่าพอหลังๆคนเรายืมมาแล้วไม่คืน
อืม
ก็ตามสไตล์เอามาแล้วก็เก็บเลยหลังๆเขาก็เลยไม่ให้แล้ว
อืมอืม
อะไรประมาณนี้ก็มีเรื่องเล่าเก่าแก่พวกนี้เหมือนกันก็แสดงว่าคือ เขาก็คือชุมชนธรรมดาชุมชนหนึ่งที่สภาพธาตุเขาละเอียดขึ้นแล้วก็แยกมิติออกไปแต่ก็พูดถึงว่าเขาก็คือมนุษย์ตามปกติเหมือนเราเนี่ย
ครับ อืมเรื่องราวของบังบดลับแลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เป็นเหมือนอีกมิติหนึ่ง
เออผมถามแทรกอีกนิดนึง
ครับผม
ในทางตรงกันข้ามมีเมืองที่ต่ำกว่าโลกมนุษย์นิดนึงไหม
อืม
สำหรับคนเลว
คือของโลกนี่มันก็รับถ้ามัน
อยู่ดีๆเปิดประตูปุ๊บอ้าวนะเอสเข้าไปเลยโอ้โหประตูสวยอ้าวเข้าไปในเมืองลับแลอีกใต้ใต้
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ถึงกับต่ำเลวขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นลักษณะเมืองที่ถูกบังคับไปด้วยภพภูมิของพวกผีพวกอะไรอย่างเช่นพวกกลุ่มเมืองที่คนเล่นไสยศาสตร์คุณไสยมันก็จะเต็มไปด้วยความมืดหมองอะไรอย่างเงี้ย
เพดาน มันมีไหมฮะเมืองลับแลแบบซ้อนที่
มันมัน แต่มันจะไม่ได้เป็นลับแลไปเลยมันก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนที่อโคจรอ่ะมันจะแบบ
อ๋อ
อืม
รู้สึกเข้าไปแล้วอึดอัดรู้สึกไม่ดีรู้สึกอะไรอย่างนั้นไป
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นมิติอะไร
ก็ไม่ได้เป็นมิติแยกอะไร
อ๋อนั่นก็แสดงว่าไม่มี
มัน
อืม
ท่านคือถ้าหยาบกว่ามนุษย์ลงไปก็ลงนรกข้างล่างไปเลยมันไม่ได้มีซ้อน
อืม นะครับ
ครับ
หรือถ้าใครมีข้อมูลอย่างอื่นที่แบบอยากจะมาแลกแลกเปลี่ยนกันนะครับก็ลองลองเอ่อเรียกว่าส่งข้อข้อความมาก็ได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีเรื่องเล่าหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก็ได้นะครับ
หรือว่าเผื่อมีบางคนเคยเข้าไปแล้ว
อือฮึ อื
ม
อะไรอย่างเงี้ยมาเล่าแลกเปลี่ยน
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเข้าไปแล้วเจอของจริงหรือว่าไม่
ประสบการณ์
ใช่เราก็ต้องฟังเขาดู
จริงอะฮะ
ต้องลองฟังดูว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่มันไม่ใช่แนวแบบว่าอยู่ในภวังค์กึ่งหลับกึ่งตื่น
ไม่คือไปเลยคือมันมีหลักฐานชัดเจนคือญาติรู้สึกว่าเขาหายไปหลาย
อืมอืม
หายไปเลย
วันอะไรอย่างเงี้ย
เอออันเนี้ยผมนอกเรื่องนิดนึงอย่างกรณีไปถ้ำหลวงอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
มันมีเหตุการณ์มันเกี่ยวมันเชื่อมแบบนั้นได้ไหม
อ่า คือ คือบางคนเขาก็เชื่อว่าเหมือนเขาบังตาไว้ไม่ให้ออกอะไรอย่าง
ครับ
อืม
เงี้ยบางคนก็ในถ้ำเนี่ยเขาจะชอบเชื่อว่ามันมีเมืองลับแลบังบดเมืองอะไรพวกนี้อยู่
ครับ
อืม
เหมือนกัน
นะครับก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละพื้นที่นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะฟังเรื่องราวต่างๆนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้แนะนำเข้ามาได้นะครับที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับแล้วก็วันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณกับตอนใหม่ๆที่ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็วันเสาร์สามทุ่มคุยกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจ GHOST GURU กันสดๆนะครับวันพุธเอาเทปมารีรันอีกครั้งหนึ่งในช่อง YouTube สนับสนุนพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการ Subscribe การ สมัครสมาชิกทั้ง Facebook และ YouTube รวมทั้งซื้อเสื้อทั้งสามรุ่นได้นะครับกับพวกเรา GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ